เซตาโอมือตาโอคือ ตาเบมือซาพรีตาโอชูโอเคล ตือเลปือแวมกาพาติพีปือ เลโดกนาดอตา โซตาเซ บาคาตาโซตาซอยตุเลจิโปคอโพ เซตาเซซเซญอตือเลปือแวมกาพาติพีปือก็ดีก็กา เล ตาลอตาแกลตตอเกตตอเกเนาะ เนก็ละกา คอกนาตาโซตาเซ เดปเฮเตเกนตาบามีบาจาจาเด เกบานนอตบาตนอมืดนอตมืดวัตนอเลจาเดเลคอเดโชโมกยะ ตาโอตาโชเลตาตอเคอี ก็มีก็จาเดหาเสือสะ ชอกันแลสะ เฮเลเปโอเดสุตทีสัตุที อาอาร์เจโอเดสุตทีสัตุที
โตก็เชนี่ก็กันนี่เด้อ ซาลอเล ตันเลดาดับเปทอ แต่มันลากว่าโจเลือกเกลบะ แต่เลปกว่าโจนี่ ก็ตาสุญญาปา ตาสุญญาปาเดปกบะ เสระก็ทีตนิยาอีตอเคอี แล้วแต่ป้าเราผู้จะแต่ป้าเราเวดาแล้วเป้าหมายชีวิต ก็ไม่กว่าแล้วก็เธออดออูอดอจา อากูว่าเซมิเซจาเนี่ยนะเป้าหมายเนี่ย เอาเงาด่าเลยอ่าโอว่าตะกเธอตะกเธอเนี่ยว่าก็เสกเธอเนี่ยเป้าหมายเสกเธอเนี่ย เอาว่าอตโค อเสระก็ที่อตโค เขาเดตาบเจอตาพาพอ เขาเดตาเลือดทอ ก็มียาพืออพือทื่อ นะพือ พาพอทอทีนี้ยนะสักเธอแต่ก็มีก็จะเนี่ย อาก็บอกว่าแล้วตโค อชัวทื่อ ก็มีก็จะไม่ได้แต่มีก็ทอก็ละทอที่เขา เราเลิลับ จิตเลยเราจะไปเราได้จิบะแต่เวลากว่าเจ้าตาตาโชเล พืชทื่อพื้นฐานนะก็พื้นฐาน เป้าหมายระดับต่ำและโชทอโชทื่อ อันหนึ่งพระเจ้าก็กระดานและ ทิฏฐธรรมิกัตถะ ทิฏฐธรรมิกัตถะเนี่ยดิซ่าแกเราตันเลยเราเปิดเราว่ามันเล็ดปะดาแกเราตันเลยเราตัดเปิดถอ และแกบลึกแกผล อัฐประโยชน์ แต่เวลากว่าเจ้าเป้าหมายและอาแกแกบลึกแกผลและตะโคทื่อโชทื่อ เลเปแกปาญอก็ละกาโลหกุกเลยนี่ เลปโอปโช เล รีเลขอเลทีเลกอเลบอเลมือ ก็บาโอ ปเมโอดา เดตาตะโคทื่อโชทื่อ พื้นฐานไม่เกเนี่ยตาเกก็มี ก็เบาไว้ด่าเลยตาลุยจ่า นะพื้นฐานก็จะเจ้าคนเนี่ยว่าลุยจ่าแล้วตาแกตาแกบลิแกโผเนื้อป่า แต่ดูมีเนี่ย ว่าว่าเด ตาคือ ก็มีกระจายเนี่ยไม่คือเนี่ยเนี่ย แต่เลยตาไปเราก็กันละ ก็ละคือเนี่ยแต่เลยตาไปเราตัว ตาคือเนี่ยพระเจ้าก็ไม่ได้ละอุทานะสัมปทานะจี อุทานะอุสาหะ วิริยะอุสาหะจะเนี่ยอุทานะ ที่มีแต่มีเนี่ยบอกว่าตาเคผ้าตา นึกนึกคือพี่คือมาคือลิตาโอตาเจนี่ เนี่ยบ้าผ้าเนี่ยจีบ้าเคเนี่ยบ้าผ้าเนี่ย แต่ไม่ได้ผ้าแค่เล็กแค่เจเมื่อเสือแล้วอัปโยโตรจีบลูโตรจี เอายาบับเคบับผ้านี่ ทีนี้ก็ละอารักขสัมปทาอารักข ผ้านี่เคนี่กตอนเนี่ยไปก็กตอ ไม่แต่ก็แต่กตอ มีไงจากแต่กตอเดินล็อกล็อกก็ล็อกมุล็อกมา เสื้อจ่าได้จ่าเนี่ยก็เบาเวเดตา โคตาคือแล้วกูหมอสุก็พีซอ ตาพีซอ พีซอปาละเกพีซอปาละบะพีซอปาละตาสิก็สิญญาตาเก็บลิเกโพดปะ จากอดจากอ ตาพีซอกาลยาณมิตตากูหมอสุก็ละเกละบะ อันนี้ตาพีซอเด เนี่ยตาโซลาตะก็ที่ เนพีซอบะไม่ตบะบะเนี่ย ลอกูลอขอลอกูลอบะกูบะก็ได้เจ อันนี้สจัดลุยจัดได้จัดนี่นี่ตามเมื่อเสื้อตาพิตามมา น่ตามมาหมู่มาแวปบะมาหมู่มาแวเลอักรบะตาบะเลบะลอบะเกลต ลุกุมิลุกุมาเดตาเกตาเกลตาเกตาเก เราก็ได้ที่ก่อตามมาลอดที่ข้าบะเมื่อเสื้อ ปะเต้ามุมิเชกฮะเลบะเกล น่สมชีวิตตา ในตาลุยจาเนี่ยแกตาเลตโคตื้อเกเปล เลปะก็บาโอเดตา มัวเสือ โตมุมิเชกะเลโชตุตโคตุลาละ เดี๋ยวจะปะเต เดี๋ยวแกสิเทสักคุเมเยตะไค นะอุอากาสะ แกตาอุรุปยอตุอุอากาสะนะกะตาท่องเซนะกะมัวเซเลยเนี่ย บดูบปะสีเนาะแกตาเลตาชิตากเลนะอุอากาสะ อุอุทานสัมปทา อาก็อารักขสัมปทา กะกัลยาณมิตตตาสะกสมชีวิตา อันนี้คือกตอ พีซอ เมื่อเสือเต้ามูละบะ เคมิดมีดาเน ตำลาปะโจละอุเดตัมมบาตาพะพอตะกระบาตาตาบาละตา ตะพุละตะทอละตัมมบาตาทบะตะบุเจอตาพะพอเนี่ยก็ละสัมปรายิกัตถะนี่สัมปราอีกอันเนี่ยก็แลละ ละสุละสะ แต่ละสุละสะเนี่ยบาชีบากเล บาชีบากเลมือสิมือนอ สุตเกลซาตเกลวันนี้ตาโอตาชนเนี่ยแล้วมือเดกจะบ้า ตามบาตาพาพอตาตอเคอี ตามบาตาพาพอตาตอเคนี่ ปกบะโอเดตาปคุลิปาตาโอตาเซลินี่เรามุก็แต่ละทุกคนนี่ ตาตาลุจา มบาทาบากรบาตาบาเลระเปราลีนี่ เลตานกอดามีดาเนี่ยบุบาโอเด แล้วชอบดาเล ซาเกียบาสุเกลซาเกล เนาะลติลเชเลสุเลซาบาเสเท คือเราคือลอ แล้วตาโอตาเซ อสุสามิโตเดตาบุตาบามิโตเดตาเกตาบานี่อมัวตา คือตาขอเมื่อกลัวเมื่อเจนี่เล็กเล็กบา อันนี้เก็บลือเด ตาสกิสก็มาสัอันนี้ ตะเบเจตาพาพอ เนาะ ตมบะทับะ ตาตอเคอีคือนึกจี ตาตอเคอีนี่ แล้วชอยดาเลปะโอเดตาบูตาบาตาจูตานาตาจูตานาเลกระบาตาบาเลเกเกนะเกปกจ่า เกเดปากะเข เมตาจูตานาตาบูตาบา แล้วแกตามุตาคูตาชิตาเกลละสุละสะละโตตาโชโกมิก็จะ นิยตาโซตาซอยเนี่ยเนาะ เลเอาเดกติโอเดคอโลเดสัวสาละติละเช ขอเดตาหูตาแกตาพิตามาตาโปตาเตในกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมคือการกระทำตามมาเดี๋ยวมาละบะมาตาละบะ โตตาละบะชมิชโมตาละบะนี่ อันนี้ตาตอเค โตเจอมาเจอ สิเคาะสิญา นับเปิดคอโพล เนาะ เลคาเกมาเลคาเกมาเลคาเกปราเกปรา อันนี้ปะอุเดตาสิกอสิญาตาตุลทบะ เมตตาตอเคอีปัจจุบัน ผมมาซา ละบาเลเกอุเดตาหุตาเกนี่อันนี้เดอากะเลดาสู้ตาสู้ทอสู้ญาปาดอเล อาตตูดีบ่ะอากตูก็ตนีตูก็ตบลอ เลแกบลิแกโผเดปา ละทอทื่อละนันนกก็จะปาตเมดาตาคือตาเย ตาคือตาเยคันนี้ แกตาเลทอทื่อปาสันเราก็กับพระ เมื่อเมื่อแล้วจะแต่ละนิพพาน นิพพานความดับความเย็นสบายตบายให้ขึ้นเลย เรา ปิเรามา คือเยคลี นะครับแต่ ตาหูตาแกมาดิเลจันเลยเด้อ ปัญญาเนี่ยบาว่าปนาดปุเอเด้ ตาจงไงนะเมื่อละคือตาดอก็จะโจดอคือเกบ่ะ คือตาก็จะโจ มาบาตุปาเด้อคือตาจะโจดข้าเด้อ เห็นแล้วมุกว่าจะเจเกราจะเจ ตาจงไงมานึกไม่มาตาเกบ่ามาเออมาสอนนึกจ้าจ่าอาทิตาดิเลจันเลย นึกไม่ได้มาตาเกบ่านึกก็คือตาตาเก อักเลโตดีเจตะคันนี้ อยากเลโตเกจีบ่าเมซาลาเกเดคือ เพื่อบ้ามาแล้วเก มาจากเกก็ตุตุนี่ทุบาจะมาตบาให้คือเราเจ้าเลย เกก็ตุตุ มาตาเกเมื่อละคือคลีลำมาเกช่วย แต่ได้ให้คือเราบาโตโนดิเนาะ คือเราโตโนดิ แต่ มาตาคลีดิเลเลเลแต่เลเราเพื่อเราราชีราได้ แต่นาจะจีปูเนาะกะ เนาะบาโตโนก็กะ โตโนอาโตโนจาโตโนเคโตโนมอ เราเราไม่ได้นี่ดอถึงมีได้จีเลยแต่กะแต่กะแต่แต่พี่ตามมาเนาะ ตรงนี้ตานก ก็ละกะตุโน นี่นี่เลยเบอร์ เมื่อเสือปะต้องมีเชื่อฮะดีนี้ละเกลแห่ทุกปัตุ เดี๋ยวบาคาเลตา เมื่อเสือมีเชื่อฮะนี่เตเอคาเตเตนะบาคาดาเล ตามมือว่าเกลดอเนาะตามมือเกลดอ ตามมือเกลเนี่ยเตขดกลลิเจเราชอยดาเล ตาโซตาซอ ตาบุโคตาบาโคเตพะลอ ติมีติมีเตจ่าเตจ่าเงี้ยบาก็ แต่เงี้ยได้ไหลทัศนะเล แล้วก็บุกลาตา แล้วตอนตะวันตกปะเขาดอกอาตาเมียล้อกะลาซาเด ตะวันออกปะเขาจะ ก็มีก็จ่าเนี่ยกว่าล้อกะลาซาคล้ายเคลียนลาซา อาตจีจะจีลาซาระเลยบ่ อาตาแต่ว่าข้อจะ ตามมือแล้ว เนาะข้อจะและตาเมื่อเลิกแกเราตามมือ ในแง่เลทางตะวันตกปะเขา แล้วก็บุกบลาได้ไปได้แต่มีเนี่ยได้ด่า นึกบาชมโมเลตาละเกเก และโอเดนะ ตาเลือกเกเกโอเดนาเนี่ยไม่ชมโมนี่ มุสุมุสามุ <coughs> แก้ความสุขตามือเดกโล อันนี้นะ ตาเกโอเดนาดิหรอ <coughs> ก็มีกระจาดละเก มันไม่ชมโม เมื่อเลิกตามือดิซาเล เนี่ยอวัยวะ ครบบริบูรณ์แต่พิโกพิการน้อยมีว่ะ อันนี้ตาเกโอเดนา เมื่อเล่นความสุขลี แม่คลีเกนาเดเกตปีกงตปีกานามีบนอจาบะ ก็ตาเลตาตาเปทอเลเดเลหลอเลจีเลคือตาเลพี่หลอมาหลอก็มีแค่จากกันนี่แล้วเกเกโอเดนานี่ อันนี้เมื่อเลนตามือตกโลแต่เจ๊ขี้โกลตกโลเนี่ย นบาวเดตา สุกุญยสักุญยตาโตเจมาเจอ อันนี้ดีซอตา โตเจมาเจอ ปลาลนาลอกลีนเมโอเดตาปิตามาแล้วตาโตเจมาเจอเนี่ยแกเราตามมือเดตขาความสุขเดตโกลดจี เสบดบเสกลกลเดนบาจีทับเกรนบากว่าและตาเกเก เลเอา ปะคุบ ปะคุบคเน เลือกเกเกดิจอสิ่งแวดล้อมธรรมชาติเลือกเกเลือกบะ ตัวเดตาปูเดตาพอเดเสวเดวา เออ เดขุเดเค เลือกเกเกละมือมือละบะบะ เมื่อลำตามมือดอจี แกตามมือดอตกลูดอจีลุยโคลโคลเน ดีซอเลปกอสักคือเดปลา เลอันเลรอเปรอ อันนี้ตรงข้ามมาซะเดตาสักแค่เนาะ เมื่อตาสักแค่เนี่ยเมื่อเลมุสุดมือซาดมือเมื่อนั้นไม่สักคือเดปลาและเนบาตาเกปลาละเลรอเปรอตามีเกจากเกละเลรอเปรอสักคือเด ชื่นชมจีบลิจีโพ เลแกกุมแกสุกแกปลาเล อันนี้บาตาเกอันนี้เมื่อเลตามมือตะโกลดเจเดวิดา เลโกลโกลเนตาปลาแล้วตาก็มาเนี่ยเมนาตะโกลดเจเมตบาเคียดแค้น พยาบาทอาฆาตละสบะ ตาเลตา พาเลสะ ตาเลตปลาตาก็มาเนี่ยเจ บุสุนอสุนอสะ เมื่อเลนตามือตัว ตาหน้าโอเลสุเลสะโอ้เดเนตปลา บาปลาละซะตาก็มาตาโลกุมิโลกุมา ถึงมือแค่จ่าแค่ดูตัวชี้ชี้ แล้วตัวเกตา สเบลวะเนบะมาสเบลยาเลบกลาแล้วซะตะก็มาเนี่ยแกแกลมือดโบ คือโบดโบเดบะมัวแต่เชก็ต่อเลโลโดโดโดเดเปกุหมอเปสก็ เป พอเปมาเปวา เปพีเปพืเปโมเปป่า ก็มันยาเลแต่ละเดลละเนี่ยนุบาเฮลอแต่เชก็ต่อเลโลโดจีเนี่ยแกแกลมือดโบ บานนโอเดเดลูนี่ลูนี่ แต่เฮลอแต่เชก็ต่อละซาบะ <coughs> โตโดดซาละเมื่อคือบะ ตัวกาโอตัวกา ชมโมตัวกามากันเนตามุโต เราชอดาเลตาโอเดเดเดลอ เลครอบครัวสารบานครอบครัวบะฮิลอ สุฮิลอซาลอซาฮิลอตาเชกโต อันนี้แกดาตามือ เราแกลโบดาจี เนตาโอตาชมเชกะ มุยจาเรจานี่ ปุกบาอิเชกว่าเชลอมัวแต่เชกโตได้ดาฮิลอตาเชกโตเลอิเชกว่าเชลอเล ปะหือปะบาลอปะกจ่าเดเว มี เล เมื่อได้เชกต่อเมื่อบาทบะ ก็จะมี ตาอุบุเนี่ยเนาะอุบุซา กระบาตาบะ เชกว่าเชลอเลตา โอชูเคล โอเดตาแม่นี้แม่เอ นี่เนาะ แต่นี่ก็กาแต่สกิแต่สก็ ก็เนาะ อันนี้ดิฉันกว่าช่วยแล้วก็จากขี้จี แต่เมื่อเมื่อพี่ตามมาตาม ก็คอตุลเมื่อกี้ ก็คอตุลเมื่อกี้โตบิลโตซา จะโตโดโตโจลซาอันนี้ดิฉันตะกว่าช่วยแล้วก็จากขี้ไป กว่าช่วยแล้วก็จาก ก็โตชูเคล ตาตาอตาซัวซัว เนี่ยก็จากก็เห็นแล้วก็บาตาบะ โอบิโอซา อันนี้เมื่อแล้วเนี่ย ตลอดตามมุตาคือละบละจีแล้วก็ตัวข้อจ่าได้จ่าข้อบริบทเนี่ยจะบาคาเลตา มุลากว่าโจละจี ปกบามาโลลาสุโลลาซาแล้วกว่าโจตาละเกเนี่ยมองโลกในแง่ดี ก็กว่าโจตาละเกกว่าโจตาละบะชมตาละ ชมตาทอนี่เจเนี่ยถ้าบาชมตาพื้ก็ว่า ถ้าไม่ชมราละ แต่ก็ไม่แค่พูดไม่จีบะชมตาทอก็ แต่ตรงนี้ก็มีก็จะเดอ อักเลโอดาเว ชมตาทอทอสุเลซาเล สุซาโอเดตา ตัวเจมาเจอไม่เลยพัดทอ แต่ก็มีก็จะ อะคือตาเซลปีเซลมาเซ นาโปบะคาลตา โซตาซอตานกอชวตือ อันนี้ เป็นแม่ สิญญาณปคอพลนาดิเนี่ยเออตามมืออุดปะ แต่ตามมือเนี่ยโอ้ ก็ดก็ลอมันจะว่า ก็นับตัวตมอลอ เนี่ยตาหน้าเนี่ยอุดปะก็ดก็ลอลี เนี่ยแกแต่แต่เนี่ยแกตา มาลอจาแกตาหน้า ตามือจ้ะ เนี่ย แกละเนี่ยมือแล้วตามือดอกตึอูดอกตึมีดอกเลยในทัศนะเลตะวันตกปะดินี่ มีเมเลตา มุตบาบเตก็ก็เลยเนี่ยแกลมือแกลเปตามือตาคือ เนยแต่นี่ยเตนะบคาดาเล ในทัศนะเลตะวันตกปะนี่ เนี่ยมัวเสื้อเส มาจิชัวเดแต่ละตาปนาปุขอบลละปุเกก็ก็ลอด
แล้วปลาแล้วมาด้านมีเกจากเกเล อันเลทอเปรทออัตเลทอเปรทอนี่ไม่เวดา อะก็บาอุเวดาเดตาโซตาซอ อ่าแค่เลิกแค่เชดาลุยจะเนาะลุยจะใครเน่ นะพระพุทธเจ้าพระหลอดแปลเวดาเนาะก็เวดาเล อามีมามีลภาษาบาลีเนี่ยเนาะพระพุทธเจ้าก็เนี่ยก็เวดาอิทธิบาทนะอิทธิบาท อิทธิปาทะนะอิทธิปาทะละอิทธิบาทเนี่ยเนาะอืม อิทธิบาทลุยจ่าเอาแวลุยจ่านะอิทธิบาทสี่นะอิทธิบาทลุยจ่า และทำให้ถึงความสำเร็จนะความสำเร็จเนี่ยตากูกูเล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 แปรแปรนี่ยังมอเนาะอืม อ่าปะเล มาดากูกูเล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 แปรแปร อันนี้เนี่ยก็บ่าอุเวดาตาลุยใจโอลอ ตาลุยใจไม่ตัวเนี่ยตาเลดอแปรดอโตดีบ่าอาเดอาเดแปรดอดีบ่าเนี่ยเนาะอืม อ่าก็เนตนอเนเดตะคุตะกลอเตอร์มีเนี่ย อ่าพระพุทธเจ้าก็ว่าได้ละฉันทะนะฉันทะ ฉันทะเนี่ย มาฉันทะเนี่ยตบะสะเนาะตบะสะ ฉันทะความพอใจตบะสุตบะสะ ตาเอ พวกเอเนี่ยไม่ใช่เนาะสะเอเนี่ยสะเอสะโอเน มันไม่ใช่เนี่ย สะเอเนี่ยสะโอเนบะสุบะสะ นมาดาเนี่ยมีแค่ได้จากเนะนสะไม่ได้โอเนบะเนี่ย ฉันทะไม่โตบะเนี่ยตบะสุตบะสะสะตโอเนบะเนี่ยนมันจะเลยตก็ลอวะ นก็มาชีมาคือมาอ่าแก ตปิตามาดมีเกเนี่ยแกเสระโมยาแกคูบาอาจารย์แกตุแกซอคาแกสิโปกโพแกดามีเกเนี่ยสาเมโตโอนิบาเนี่ยก็กาเกตุก็วะเนาะเนาะมาซะนี่แต่เลือดเลยดอกเปรดอกก็ล่อเนี่ยเขาไม่ยอมไม่ได้เลยภาษาโอนี่หรอภาษาโอนี่สัตว์ลอทบะ แต่มาแต่เสบะเกเนี่ยสาเมโอนี่เนาะเนี่ยพอใจแล้วเนี่ยมาบาซาแล้วเนี่ยมาเนี่ย
อะตกคนนี่ตกว่าแกแกแกละดันตันซาวนี่มอเนาะบ้านซามอนมาดาอัลลอเตแกแกก็ลอเกนี่บะก็ลอนมาจานี่อันนี้ตาเลซานี่อัลโลโดเจอันนี้ตาบาสุบาซา มาดามีแกจะแกเลตาเปตาเมเวดาเล เนาะบาสุบาซา กุกุเลเลเวดาอันนี้ขาเนี่ยตุกุตกา สามีตัววาเนี่ยตาคือเนี่ยตัวเลเนาะเนาะมีเลกะเนาะเนาะก็เลเนาะมีละ นึกว่าประมาดาเขาก็ได้แกดตามือดิเนี่ย <coughs> มาดา สามีโอเน่ <coughs> นี่บาสุบาซาเนี่ย อามือเนี่ยเนาะมือว่าก็เดนมาเด มือเดนะ นมาดาสามีโตเนี่ยเนาะปาเมื่อเนี่ยชูนะปา มาเนี่ยชูนะเมื่อเนี่ยมาเนี่ยชูมาว่า เนนมาดินี่นะจื้อหูของหูดินี่ละตามือโดเด้อเนาะอันนี้เนาะโอเตตานะเนาะนาสุนาซา คีคาเดคาเน ที่คาเนก็แลละตาคือ วิริยะความภาคความเพียรขยันหมั่นเพียร วิริยะ นะพระเจ้าก็แล้ววิริยะ ตาคือปตาก็มีก็จาเน อ่าคือดอดอมีดอเนซาโอเนลีเนบาคือดอเจซาโอเนไม่ได้คือคาคือคาบาตก็จะบอกปลาละคือเนเลดอเปดอน่าปลาละตาโอตาเซตาเลตาตาเปตาตาโอเซโอบาก็กันเนี่ยก็บาคือก็กันละนึกเกิดเนาะมีดออดอมีดออ มีดออดมี อ่านี่ไม่ได้มานามีอะไรมีขอล้อเนี่ยอ๋อเราตัววออืมอันนี้เนี่ยตาคือเนี่ยเมื่อเลตาเลตาตาเปตาโอตาคือเนี่ยเมื่อเลตามืออุดเจเนาะอืม เดี๋ยวบ่าวรอตาปิตามามีเกตจ่าเกเมตเลตาเปตา เมตเสตบาอาดิบาเตกุกุเลเลดิบา เนเมคือเนี่ยสปาเตเนี่ยเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเราใช้ดาตาโอตาโชเลปะวชมจีก็ฮะเดี๋ยวตาลอตาเกลเดโอตา อากาจื้อก็แวก็ก็แวตาก็มีก็จ่าโอเลดอเปดอนไม่คือเนี่ยเนี่ยเออตบา สะอืเลตาปะก็ตาโตเตเซก็เด โอเด สุซาเล อะ ปะก็สุชูซาชูดอจิมีดอจิเนาะมาดามีเกตจ่าเกเนี่ยเด พาลอซาสปาเตเลเก พีกมาตามีเกตจ่าเกลอเนาะก็มีก็จะตามมาในโอเวอามีอาจารย์เนาะโอละนาวโอละโบ ตามาบามีไม่จ่าเด บอเจเนาะบามีไม่จ่า นาเจเนาะโอเดนาโอเดบอเนี่ยก็มีก็จ่าเนี่ยว่าบักคือก็มีเนาะอันนี้ตาคือตาเลือดเปทอ ตาเฮเตวอเฮเตมุทอเนี่ยอันนี้แกตาคือกันเลยเนาะ สจาได้จาเนี่ยพระเจ้าก็ว่าได้จิตตะจิตตะเนี่ย อะคอมยอดิซอเลซาอุนีฮะเนาะซาอุนีสุปาเตคอมยอซาอุนีนี่เนาะอืมแต่ก็มีก็จะนี่นี่นอกจากแล้วมันก็เนี่ยอ่าสัตตุลทบะเนาะวิบาซาเนาะมันก็กันเลยแล้วตะโกเนี่ยบาซาวีนี่อีคันเนี่ยซาอุนเนี่ยลติลเชคำว่าเจ็บบุสุเจ็บบุซาเนี่ยเนาะมาดามีกันซาไม่เจ็บบุลเนี่ยมันจะได้เจ็บบุเนี่ยมาซาเจ็บบุเนี่ยเอาได้เกเดอ เนาะมาสุซาเจ็บบุก็ละเกก็มันเนาะ ไม่มาเซซาเจ็บบุแต่เจ็บบุละเกเดเกจวยเนี่ยบอกก็จวยบอกก็ตามูตาจวยเนี่ยเนาะ นไม่จวยแต่ละเกเนี่ยเก ไม่จวยแต่ละเออเออได้จี นี่ซะนี่จวยเนาะนี่ซาอุ่นนี่แล้วตามาบุ บ่านอนนอนเนี่ยเด้อปะเตเออมาบูตา ไม่น่าหูตามาบูบแลตอแลเด้อตามมแลซาตามมมาซาอันนี้มันก็จวยมันก็จวยเลตาบุ และทุพาดามือฮาลอกอคอเออมันไม่แต่ นะครับปิคเลเซด อากาลอ ซาโอที่ก็ลอและที่ก็ลอมาได้ที่ก็ลออันนี้จวยเนาะจวยเลตาเกจวยเลตาบุอันนี้คันเนี่ยแกตาเกตาบะไม่จวยเลตาลูกุยลูกแวจวยเลซีจวยเลตามูตาจวยอันนี้คันเนี่ย กันบากันเนี่ยจวยได้จีเนี่ย สี่ญาที่หน้าหูที่ก็เดทุบเลลอคาเซลอที่ก็อันนี้จวยได้เกวะน่ะจวยได้เกอ่าอันนี้แกตามือตาคือว่าอันนี้มามาจวยซาเลเก อากาสุตุลอซาตุลอเนาะซาอุนี่เนาะ เนาะซาเจบุนะเมเจนะซาอุนี่ซาเจบุอะไรตาเลเนซาอุนี่ซาเจบุนี่บาวลอนี่ เนสุเนซาเนี่ยคือเลคือวอเนาะตุลอติตุลอเช มันซาเล อติติมันซาเลกลกลสุชูซาชูอันนี้ตาเลสุชูซาชูสุกลซากล อันนี้นี่นะเมื่อเลตาเลตาเปรตาปิตามาตาหุตาเกก็จะเดกุกุเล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 เปเปเวนกก็จ้าลอ อันนี้เสจาดิจาเลือกก็เตลุยจาดิจาเนี่ยวิมังสา เนาะวิมังสาเนี่ย วิมังสาเนี่ยแกเลตา ตาชมุกยะสิ อ่ะเมื่อคนนุเมื่อกูเปลเมื่อคนนุเมื่อกูเปลดิลอตาละเกตาละ บาเลตาละคือละชาเนี่ยตาชา โช มีชมุกยะตามาก็มีก็จะเนี่ยนึกบ้าเมื่อคนนุกูเปลเมื่อตาคือตาชาเจ้าอ่าตาก็มีก็จะเนี่ยโอเวดาเดก็ที่โอเวดาก็โลโอเวดาสู้โอเดซา แต่เมตามุมันซะได้มาเมียแกไม่ได้เออแต่ชมุว่า อันนี้ป่าก็บ้าชมุว่าเอออีคาเนี่ยเกเมื่ออีคาบ้าเมื่ออีคามาเกรเมื่อตาบ้าเมื่อมาเมียก็หล่อตัวก็หล่อบาปะก็บามาโลมาโดศึกษาอ่าวิจัยดาตุวีเออตาคันนี่มาบามีจะปะกะคือมาแม่ก็มือ น่ะแปลว่ามาก็บ้าตก็ดีเลยจะหล่อบามีแปลว่ามาก็ปะกะคือสักกว่าโลบาเจมาสักกว่ามาไม่ก็เอาเวดาเจเนาะก็มีก็จะนี่อะก็บ้าเวลาเรียกโลดาเวลานี่อันนี้เนี่ยเมื่อเลเปอ อ่าเลทอแปรทอเวดา อันนี้ลุดโดดเจตาชมิตาชโมตาชโมกยะเขาก็เดตาสิญญาตานาเปตาคอโพลตาคือตาชาอ่ะเมื่อเลปโอเดตาเลตาเปตาตากูกูเลเลอันนี้แค่เลิกแค่เชวดาลุยมีลุยใจเนี่ยอ่ะแกตาโซตาซอเล อ่ะเมื่อเลปโอเดตากูกูเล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 เปเปเวดาเลตาเมื่อปะตอมุมุเชก็ฮะตาพิตามาตาหูตาแกเลอากาตาโอตาโชเลปโอมุเชก็ให้เนาะ อันนี้ตาเชก็ตอเลเมื่อ ชาตินี้ใหญ่มือก็คอก็ใหญ่บาคาเล ตาโซตาซอเนาะโอเวดาดินเน่เนาะชั่วโมง อากามือกาปฏิพีพีปูเวเลละเลทาเดขึ้นหน้าเดโชมุกยาดกว่าเมตมิเนาะอ่าเลตาเลตาเปทอนเนเวดาลุจาเนเมโอเน อะก็ดิก็กะคนเนคือตอคือลอมอลุจาเนเขามยออาแก ดอตมีดอเลเมื่อดตาเลตาเปทอตาลุจาเมโตวะเดตาเลตาเปทอโตดิบะความสำเร็จเนาะตาเลตาเปทอกุกุเลเลตาบาสุบาซาก็ด ตาคือเนาะตาคือคือคือวิเลเดภาสุภาสะ ภาสุภาสะลติลเชวิเดเมื่อตาสิกสิญญาตนาปดากโพลเลเกรเลตาบะเนาะบากิบากิบากิบาโกลบาลบาเกลบาดาเชกตอ มือสิมือเนาะเนชิบิชิโพอนุโมทนาก็ลากาเนาะเลกันนาดตาโซตาเซตตอเกตตอเกเสตามือตาคือตาคือตาบะเนาะตาเบมือสัพพิตาชูเคลตาพิตามาเลมือชานิยาอีเนาะเฮเล เลเวดากุกุเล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 เปเปก็ลากาตาบลูเนาะ